ตามแนวตะเข็บชายแดนเขมรเมื่อสิบกว่าปีก่อนหมู่ชาติทหารหนุ่มที่ได้รับคำสั่งให้ออกเดินลาดตระเวนซึ่งก็เป็นหน้าที่และกิจวัตรประจำวันแม้ว่าจะมีความชำนาญในพื้นที่เพราะประจำการอยู่ที่นั่นมาร่วมสามปีแล้วเขตผืนป่าติดชายแดนบริเวณนั้นนอกจากจะมีทหารทั้งสองฝ่ายที่ประจำการอยู่แล้วก็ยังมีชาวบ้านที่หากินโดยการล่าสัตว์และหาของป่าอยู่บ้างระหว่างที่หน่วยออกลาดตระเวนในช่วงหัวค่ำตามแนวป่าได้ประมาณสักสองชั่วโมงบางส่วนก็ได้แยกย้ายกันแวะทำธุระส่วนตัวซึ่งโมชาติเองก็แวะเข้าไปฉี่อยู่หลังพุ่มไม้ไม่ห่างจากเส้นทางลาดตระเวนมากนักทุกคนต่างก็ชำนาญคุ้นเคยกับเส้นทางเป็นอย่างดีผู้ที่เดินก็เดินไปเรื่อยๆไม่ได้รีบได้ร้อนเพราะต้องรอคนข้างหลังให้กลับกันมาจนครบซะก่อนด้วยโมชาติหลังจากที่ฉี่เสร็จก็รีบเดินตามหลังเพื่อนๆไปแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งไม่ทันไม่รู้ว่าเพื่อนๆเลยไปทิศทางไหนแล้วทั้งที่ก็เป็นเส้นทางที่พากันเดินลาดตระเวนอยู่ทุกวันจนสุดท้ายโมชาติก็รู้ตัวว่าตนเองได้หลงทางเสียแล้วซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ปกติเส้นทางลาดตระเวนหลับตาก็แทบจะจำทางได้แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโมชาติพยายามใช้จุดสังเกตที่ทิศทางของดวงจันทร์เป็นหลักแต่ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งเตลิดเข้าป่าลึกไปไกลไม่มีทางที่จะส่งสัญญาณถึงกันได้อย่างเด็ดขาดที่เขตป่าชายแดนนั้นหากผิดพลาดอะไรขึ้นมาอาจจะโดนโจมตีได้ง่ายๆหมู่ชาติเอามือกำเหรียญหลวงพ่อที่นับถือเอาไว้แน่นพร้อมกับอธิษฐานในใจว่าหากว่าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้หลวงพ่อโปรดคุ้มครองให้พ้นภัยอันตรายด้วยเถิดเพราะว่าเวลานั้นการจะย่ำเท้าไปเรื่อยๆก็ยิ่งจะมีอันตรายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกับ กับดักระเบิดที่ถูกฝังอยู่ทุกๆพื้นที่ในป่าแม้ผืนป่าที่พากันลาดตระเวนอยู่เป็นประจำจะไม่ค่อยมีสัตว์ใหญ่เข้ามาหากินมากนักเพราะว่าเหยียบกับระเบิดตายไปก็เยอะและเสียงปืนเสียงระเบิดก็ทำให้สัตว์ป่ามันตกใจเตลิดหนีเข้าป่าไปอยู่ทิศทางอื่นจนหมดและเกรงว่าตนเองจะหลงเข้าไปในถิ่นของทางฝั่งเขมรเข้าก็อาจจะโดนยิงตายเสียก่อนที่จะถึงรุ่งเช้าจึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้สูงใหญ่สักต้นปีนขึ้นไปดูลาดเลาและทิศทางอยู่ด้านบนเสียก่อนว่าจะตัดสินใจเดินเท้าออกไปทิศทางไหนแต่เมื่อปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงก็ดูไม่ออกว่าทิศทางไหนเป็นทางกลับทางไหนเป็นทางที่ไม่ควรไปจึงตัดสินใจที่จะค้างคืนอยู่บนต้นไม้นั่นแหละเพื่อความปลอดภัย ทหารทุกนายในสมัยก่อนมักจะมีของดีติดตัวกันทุกคนเพื่อความปลอดภัยหมู่ชาตินอกจากจะมีเหรียญหลวงพ่อที่นับถือคล้องคออยู่แล้วก็ยังได้คาถาอาคมป้องกันตัวมาจากหลวงพ่อท่านด้วยซึ่งทุกครั้งที่ออกลาดตระเวนหมู่ชาติก็จะต้องบริกรรมคาถาอาคมทุกครั้งสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องตลกเพราะทหารทุกคนล้วนก็เป็นเหมือนกันหมดความตายอยู่เบื้องหน้าไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเองจะตายเมื่อใดเมื่อมาเป็นทหารก็ต้องยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่สิ่งใดที่จะสามารถป้องกันตัวเองให้พ้นจากภัยอันตรายได้ก็จะทำให้ดีที่สุดระหว่างที่นั่งพักอยู่บนต้นไม้สูงหมู่ชาติก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างกำลังเหยียบย่ำเดินผ่านใกล้เข้ามาจนเจ้าของเสียงฝีเท้าเข้ามากระทบกับแสงจันทร์ก็เห็นร่างทั้งสี่ร่างอย่างชัดเจนว่าเป็นคนแต่มองหน้าและเสื้อผ้าไม่ชัดเจนว่าเป็นใครหมู่ชาติคิดไปเองว่าตนเองเพิ่งจะหลงทางออกมาได้ไม่ไกลบริเวณที่อยู่น่าจะยังอยู่ในเขตของฝั่งไทยอยู่ทั้งสี่น่าจะเป็นเพื่อนที่พากันออกมาลาดตระเวนหรือว่าตามหาตนเองอยู่ไม่มีทางที่ฝ่ายเขมรจะข้ามฝั่งมาไกลถึงขนาดนี้จึงได้ส่งสัญญาณเสียงเบาๆลงไปเมื่อทั้งสี่คนเดินมาถึงใต้ต้นไม้ก็ทำให้ทั้งสี่คนนั้นหยุดและแงนมองขึ้นมาบนต้นไม้เมื่อเห็นว่ามีร่างของหมู่ชาติอยู่บนต้นไม้นั่นผู้ที่อยู่ด้านล่างก็พูดคุยอะไรกันบางอย่างซึ่งหมู่ชาติฟังดูแล้วมันกลับไม่ใช่เป็นภาษาไทยและมันน่าจะเป็นภาษาเขมรซะมากกว่าจนคิดได้ว่าน่าจะเป็นทหารเขมรที่แอบลอบเข้ามาหมู่ชาติยกปืนของตัวเองยิงใส่ลงไปทันทีทั้งสี่ร่างวิ่งหนีแตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทางดูท่าว่ากระสุนปืนจะไม่ถูกใครเลยเมื่อเห็นว่าทั้งสี่คนพากันวิ่งหนีไปหมดแล้วหมู่ชาติรีบปีนลงจากต้นไม้โดยเร็วไม่เช่นนั้นหากมันย้อนกลับมามีหวังได้กลายเป็นศพเมื่อลงมาถึงพื้นก็ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนดีก็เลยเลือกเอาทิศทางหนึ่งที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยออกไปให้พ้นจากบริเวณนั้นซะก่อนแล้วค่อยหาที่หลบซ่อนตัวแต่ก็ยังนึกแปลกใจว่าทำไมมันไม่ยิงสวนกลับเข้ามาบ้างเมื่อคิดว่าออกมาไกลจากจุดนั้นแล้วหมู่ชาติก็หาที่หลบซ่อนตัวตามพุ่มไม้แถวๆนั้นผ่านไปแค่อึดใจเดียวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าก็คิดว่ามันน่าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแต่ก็ยังนึกแปลกใจว่าทำไมสี่คนไม่ยิงปืนออกมาแม้แต่กระบอกเดียวหมู่ชาติทำตัวให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต สี่ต่อหนึ่งขืนประจันหน้าตนเองมีหวังต้องตายกับตายสถานเดียวจนเมื่อเสียงฝีเท้าย่ำใกล้เข้ามาก็ยิ่งทำให้หมู่ชาติตกใจมากเข้าไปอีกเพราะแทนที่มันจะเป็นร่างของคนสี่คนแต่มันกลับกลายเป็นร่างของเสือลายพาดกรสี่ตัว หมู่ชาติถึงกับมือไม้สั่นด้วยความหวาดกลัวชายชาติทหารถึงจะตายด้วยกระสุนปืนก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่หากว่ามาถูกเสือกัดฉีกเนื้อหนังกินกว่าจะตายก็คงจะทรมานน่าดูนึกขึ้นได้ว่าตัวเองก็มีปืนจึงได้ยกปืนยิงใส่เข้าไปที่ร่างของเสือลายพาดกรทั้งสี่ตัวที่เห็นว่ามันเดินดิ่งเข้ามาหาแน่เสียงปืนระเบิดตูมกระสุนพุ่งออกไปหลายสิบนัดไอเสือลายพาดกรสามตัวถึงกับฟุบลงไปกองกับพื้นส่วนตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยหมู่ชาติถึงกับสับไกยิงสวนออกไปอีกหลายนัดแต่ว่าร่างนั้นมันกลับแค่เซถลาแล้วก็ล้มลงไปก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาใหม่หมู่ชาติรีบถอยหลังวิ่งสุดชีวิตเพราะรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเสือลายพาดกรที่ยิงไม่เข้านั่นมันร้องคำรามลั่นกระโจนวิ่งไล่ตามหลังหมู่ชาติมาติดๆหมู่ชาติรีบปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ด้วยความรวดเร็วโชคดีที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มแข็งจนปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงอย่างปลอดภัยแล้วก็มีร่างหนึ่งวิ่งตามมาถึงใต้ต้นไม้แต่ว่ามันไม่ใช่เสือหากแต่ว่ามันเป็นร่างของคนซึ่งก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ตนยิงและวิ่งหนีแตกกระเจิงไปตั้งแต่ครั้งแรกจากลักษณะเหมือนจะเป็นชายเฒ่าชราที่ยังดูกระฉับกระเฉงดีอยู่หมู่ชาติรีบยกปืนยิงสวนลงไปทันทีกระสุนพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของชายเฒ่านั่นจนร่างของชายเฒ่าหงายหลังผึ่งลงไปกับพื้นก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดขึ้นมาหัวเราะลั่นทำให้หมู่ชาติตกใจที่กระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากเสือที่ตนได้ยิงเมื่อครู่นี้ยังไม่ทันได้คิดว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันจู่ๆร่างของชายเฒ่าเขมรนั่นมันก็ก้มลงพร้อมกับกระโจนเข้ามาที่ใต้ต้นไม้บัดนี้ร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วหมู่ชาติถึงกับร้องเหวอด้วยความตกใจ เรื่องเสือสมิงเคยได้ยินมาบ้างจากเพื่อนทหารที่เคยเข้าไปประจำการอยู่ในป่ามาแล้วหลายที่แต่บัดนี้หมู่ชาติกลับต้องมาเผชิญกับมันด้วยตัวเองจากเสียงหัวเราะลั่นของเฒ่าเขมรก็กลายเป็นเสียงร้องคำรามลั่นของเสือ เฒ่าเขมรผู้นี้เป็นเสือสมิงเสียงอุทานเบาๆของหมู่ชาติแม้จะตกใจก็ต้องตั้งสติให้มั่นเพราะว่าตอนนี้ตนเองอยู่บนต้นไม้อย่างปลอดภัยอยู่แล้วคิดว่าหากจะจัดการกับเสือสมิงได้ก็ต้องใช้กระสุนอาคมเท่านั้นซึ่งวิชาอาคมของตนเองที่ได้มาจากหลวงพ่อที่นับถือก็ไม่รู้ว่าตนเองจะทำให้มันมีความเข้มขลังได้มากแค่ไหนนึกได้ว่ายังมีเหรียญของหลวงพ่อคล้องอยู่ที่คอจึงนำเอากระสุนปืนออกมาสามนัดบริกรรมคาถาอาคมตามที่หลวงพ่อท่านได้สอนสั่งเอาไว้พร้อมกับปลดสร้อยคอเอาเหรียญของหลวงพ่อขึ้นมาพนมมือเหนือหัวแล้วก็พันเอาไว้ที่ปลายกระบอกปืนเมื่อยัดกระสุนอาคมเข้าไปแล้วก็หันปลายกระบอกปืนลงไปที่ล่างของเสือสมิงเฒ่าที่มันกำลังปีนป่ายขึ้นมาบนต้นไม้กระสุนปืนระเบิดตูมเสียงดังสนั่นพุ่งแหวกอากาศเจาะเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำตอนนี้ร่างของเฒ่าเขมรเสือสมิงถึงกับหงายหลังผึ่งหล่นตบลงไปที่พื้นดวงตาเบิกถลนอ้าปากค้างเลือดสดๆทะลักออกจากปากร่างของมันดิ้นพล่านอยู่ไม่ถึงนาทีก็แน่นิ่ง จู่ๆร่างของมันก็กลับคืนมาเป็นร่างของชายเฒ่าเขมรอีกครั้งนอนขาดใจตายตาเบิกถลนอยู่แบบนั้นเฒ่าเขมรผู้นี้คงจะเป็นผู้เลืองวิชาในด้านไสย์ดำของเขมรและคงจะไม่คิดว่าตนเองจะมาพบกับจุดจบอย่างน่าอนาถในผืนป่าหมู่ชาติรีบปีนลงจากต้นไม้อีกครั้งพาตัวเองเดินหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีเพราะไม่อยากจะสับสนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าภาพลวงตากันแน่เสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นทั้งสองครั้งกลับไม่มีฝ่ายไหนที่จะเข้ามาตรวจสอบเลยแม้แต่น้อย เพราะมืดค่ำแบบนั้นคงไม่มีใครอยากจะเข้ามาเสี่ยงกับอันตรายหมู่ชาติหาที่หลบซ่อนตัวอยู่จนฟ้าสางถึงได้จำทิศทางที่จะกลับที่ค่ายได้ระหว่างที่เดินเท้ากลับออกมาก็สวนทางกับเพื่อนๆและผู้บังคับบัญชาที่พากันออกตามหาและได้พากันเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะว่าอยู่ในป่าไม่ลึกมากนักหมู่ชาติก็ได้ตามไปด้วยจนไปพบกับร่างของเฒ่าเขมรนอนตายอยู่ถัดออกไปอีกห้าสิบเมตรนั่นยิ่งน่าตกใจกว่าเพราะว่าร่างที่นอนตายอีกสามร่างนั่นครึ่งบนของมันเป็นร่างของชายหนุ่มส่วนครึ่งล่างนั้นกลับกลายเป็นร่างของเสือทุกคนที่ไปเห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันตกใจหมู่ชาติแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ฟังอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฒ่าเขมรนั่นน่าจะเป็นอาจารย์ที่ร่ำเรียนวิชาไสย์ดำของเขมรมาอย่างเต็มตัวถึงได้สามารถกลายร่างเป็นเสือสมิงได้ส่วนอีกสามคนน่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เมื่อเจอเหตุการณ์คับขันขึ้นผู้เป็นอาจารย์จึงใช้อาคมทำให้กลายเป็นเสือสมิงไปด้วยกันแต่ลูกศิษย์ทั้งสามคนไม่สามารถจะป้องกันคมกระสุนปืนได้แต่ผู้ที่ยิงไม่เข้าอย่างเฒ่าเขมรกลับต้องมาสิ้นท่าด้วยกระสุนอาคมของหมู่ชาติจนได้คาดว่าทั้งอาจารย์และลูกศิษย์น่าจะพากันเข้ามาลองวิชาอาคมอยู่ในป่าและบังเอิญมาเจอเข้ากับหมู่ชาติก็เลยเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเรื่องนี้ทางผู้บังคับบัญชาสั่งให้ปิดปากเงียบห้ามแพร่งพรายออกไปให้ใครได้รับรู้อย่างเด็ดขาดเดี๋ยวจะพากันถูกกล่าวหาว่าหน่วยลาดตระเวนหน่วยนี้เป็นบ้าหูตาฝ้าฟางกันไปหมดแล้วก็เลยมีแค่เพียงทหารหน่วยนี้เท่านั้นที่รู้เรื่องราวทั้งหมดที่หมู่ชาติได้เผชิญประสบการณ์มากับตัวเองและยังคงเป็นเรื่องเล่าพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ต่างก็เกษียณอายุราชการกันไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์กันอยู่ไม่เคยขาดในทุกๆปี